วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที จังหวัดสุรินทร์ โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัด จัดกิจกรรม จิตอาสาพัฒนาชุมชนเอามือสามัคคี ทำความดีถวายในหลวงระดับจังหวัด เพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศล พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธร มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาบ้านตาบอดหมู่ที่ สาม ตำบลบุแกรง อำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์ โดยภายในงานมีกิจกรรมการออกร้านจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์ของดีชุมชนจากตำบลต่างๆในพื้นที่อำเภอจอมพระ ในเวลา สิบสามนาฬิกานายพิจิตรบุญทัน ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ มอบหมายให้นายสรสาสน์ สีเพ็งรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม พร้อมด้วยนางกำไลสีเพ็ง รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์ หัวหน้าส่วนราชการและตัวแทนส่วนราชการจังหวัดสุรินทร์ และหัวหน้าส่วนราชการและตัวแทนส่วนราชการอำเภอจอมพระ คณะครูนักเรียน ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน กลุ่มองค์กรเครือข่ายศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชน เครือข่ายโคกหนองนาอำเภอจอมพระและประชาชนจิตอาสาตำบลบุกแรงเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน สองร้อย คน มีนายสรพงษ์ชัยแก้ว นายอำเภอจอมพระเป็นผู้กล่าวต้อนรับและกล่าวรายงานโครงการต่อประธานในพิธี โดยกิจกรรมในวันนี้ประกอบด้วย หนึ่ง กิจกรรมปล่อยปลา ปล่อยเต่า สอง กิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การทำปุ๋ยหมัก การบำรุงดินสร้างความตระหนักรู้วันดินโลก สาม กิจกรรมปลูกไม้ผลพืชผักสมุนไพร สี่ กิจกรรมส่งเสริมช่องทางการตลาดผลิตภัณฑ์ชุมชน สุรินทร์เบส ห้า กิจกรรมแสดงผลงานเครือข่ายโคกหนองนา และ หก กิจกรรมปลูกไม้ผลและผักสวนครัวณวัดหนองบัวบ้านตาบอด
ยืดอกหน่อยครับท่านที่ความสูงก็ได้แล้ว
ทีมข่าว คนจอมพระมหาชน รายงาน
ตอนนี้ท่านรองผู้ว่าชิมก่อนแล้วนะครับ ว่ากล้วย โอ้ท่านนายอำเภอก็ชิม
Wow.
ถ่ายภาพนี้เอาไว้นะ